เมื่อการพูดจริง ไม่ปลอดภัย เราจึงเลือกพูดโกหก 10 กว่าปีก่อน Talking Dict เป็นของที่มีราคา พอจะซื้อนี่ก็ต้อง ขอเงินคุณพ่อคุณแม่ ครั้งหนึ่งคุณแม่ก็ซื้อ Talking Dict ให้กับลูกสาว ลูกสาวก็ดีใจมากนำไปใช้ที่โรงเรียน หลายวันต่อมาแม่สังเกตว่า Talking Dict หายไป ก็ถามลูกสาว Talking Dict ที่ซื้อใหม่หายไปไหน ลูกก็ว่าลืมอยู่ที่โรงเรียน แม่บอกพรุ่งนี้เอากลับมาบ้านนะ ลูกสาวก็ก้มหน้า วันรุ่งขึ้น แม่ก็ถามอีกอ้าวไม่เอา Talking Dict กลับมาบ้านเหรอ ลูกสาวก็ว่าเพื่อนยืมไป แม่บอกไปบอกเพื่อนให้เอาคืนมาหนูซื้อมาก็หนูต้องใช้เอง แม่พูดหลายครั้งลูกสาวก็จะมีคำตอบสารพัดเพื่อเลี่ยงคำตอบ ให้ผัดไปวันข้างหน้า จริงๆแล้ว Talking Dict เครื่องนี้หายไปแล้ว แต่เด็กรู้สึกว่าไม่สามารถบอกความจริงกับแม่ได้ ถ้าบอกความจริงแล้วต้องโดนดุโดนว่าแน่นอน เขาเองก็รักของแต่เมื่อของหายแล้วเขาไม่กล้าบอก บางครั้งที่เด็กโกหกหรือคนโกหกนี่เพราะรู้สึกว่าการบอกไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมีหนำซ้ำยังถูกดุถูกว่า จึงรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในการพูดความจริง ในหลายๆครั้งที่เราไม่สามารถพูดความจริงต่อกันได้เพราะรู้สึกว่าการพูดความจริงระหว่างกันไม่ปลอดภัยเพียงพอ ไม่ทำให้รู้สึกดีจึงรู้สึกว่าการพูดโกหกง่ายกว่า ถ้าเราไม่สามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยระหว่างกันได้การสื่อสารที่ดีการพูดจริงระหว่างกันจะยากขึ้นเรื่อยๆอย่าให้การพูดโกหก ง่ายกว่าการพูดความจริง เพราะจริงๆแล้วเราควรให้การพูดจริงนั้นเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องที่สามารถทำได้กับคนในครอบครัวกับคนที่เราห่วงใย เพราะทุกคนควรเป็นที่พึ่งเป็นที่สบายใจระหว่างกัน จงพูดจริงให้ง่าย กว่าการพูดโกหก